ประกอบเสา โดยนำเสาเสียบเข้าไปในช่องเสียบของตัวเครื่องให้แน่น แล้วนำไม้แขวนเสื้อเสียบเข้าไปในรูด้านบนสุดของเสา จากนั้นล็อกแผ่นรองรีดเข้ากับส่วนบนของไม้แขวนเสื้อ ถอดถังเก็บน้ำออกจากตัวเครื่อง แล้วคลายเกลียวฝาปิดด้านล่างของถังเก็บน้ำออก ใช้น้ำสะอาดเติมลงไปในถังเก็บน้ำ จากนั้นหมุนเกลียวฝาปิดให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำถังเก็บน้ำใส่เข้าไปในตัวเครื่อง เสียบปลั๊ก แล้วหมุนปุ่มควบคุมเพื่อเปิดเครื่อง ไฟแสดงสถานะการทำงานจะสว่างขึ้น หมุนปุ่มเพื่อปรับระดับความร้อนได้ตามต้องการ ไอน้ำจะพ่นออกจากรูหัวฉีดโดยอัตโนมัติ และสำหรับการรีดแบบแขวน ให้นำแผ่นรองรีดออก คลายล็อกแล้วยืดปรับระดับเสาขึ้น แล้วบีบตัวล็อกล็อกเสาไว้ ใส่ที่แขวนหัวรีดไอน้ำเข้ากับด้านบนของไม้แขวนเสื้อ บีบเข้าให้แน่น นำแผ่นรองรีดใส่เข้ากับเสา โดยที่ด้านหลังแผ่นรองรีดจะมีขาบีบอยู่ สามารถดันเข้ากับเสาได้เลย จากนั้นนำเสื้อผ้าแขวนไว้ที่ไม้แขวนเสื้อ แล้วทำการรีดผ้าได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีประกอบ วิธีใช้งาน เตารีดไอน้ำแบบยืน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ